ค่ะสวัสดีค่ะ วาจาก Mitsu Family นะคะ วันนี้วาจะมารีวิวรถ Attrage Special ค่ะ ซึ่งเดิมๆอ่ะมันก็สวยอยู่แล้ว เป็นสีแดงดำนะคะ หลังคาจะเป็นสีดำอยู่แล้วค่ะ มาดูกันว่า อะไรเพิ่มให้ลูกค้าบ้างค่ะ อันนี้คือเราแต่งฝากระโปรงหน้าเนี่ยค่ะ เป็นลาย Kevlar นะคะ สวยงามมากค่ะ แล้วก็มีสเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตนี้จะเป็นสเกิร์ตรอบคันเลยอะค่ะ ที่เราแต่งเพิ่มให้ลูกค้านะคะ ล้อแม็กก็จะมากับรถอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ารถเดิมๆเนี่ยจะสวยงามอยู่แล้วค่ะ กระจกมองข้างสีดำก็มากับรถอยู่แล้วค่ะ อันนี้ที่เราแต่งเพิ่มจะเป็นกันสาดนะคะ Attrage ค่ะ มาดูข้างในกันค่ะ ข้างใน เราใส่เบาะหนังให้ลูกค้าค่ะ สวยงามมากค่ะเบาะหนังค่ะ และจะมีกล้องนะคะ มีกล้องหน้ารถ ค่ะ สวยงามค่ะ แล้วก็มี scuff plate นะคะ scuff plate ของ Attrage ค่ะ ที่เราแต่งเพิ่มให้ลูกค้าค่ะ ค่ะ แล้วก็ลูกค้ามาดูข้างหลังนะคะ ค่ะ ข้างหลังนี้เราใส่เป็นสปอยเลอร์หลังให้ลูกค้าด้วยค่ะ แล้วก็มีกล้องหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอย มีเป็นสปอยเลอร์หลังค่ะ เป็นท่อคู่สวยงามมากค่ะ คืออันเนี้ยเราแถมเป็นเสาอากาศครีบฉลามให้ค่ะ สวยงามมากนะคะ ลูกค้าเป็นลาย Kevlar ค่ะ เข้ากับฝากระโปรงหน้าที่เราแถมให้ลูกค้าค่ะ นั้นเดี๋ยววาพาไปดูรอบรถนะคะ ว่า สวยงามมากขนาดไหน ถ้าลูกค้าถูกใจก็ ลองดูได้เลยค่ะ ว่าแต่งอะไรไปบ้างค่ะ ไปดูกันค่ะ ว่าพาไปดูรอบรถแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าลูกค้าถูกใจไหมคะ สวยงามขนาดนี้ ถ้าลูกค้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ที่ช่อง Mitsu Family ด้วยนะคะ ว่าจะมีเบอร์โทรและลิงก์ไลน์อยู่ใต้นี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ